ยังอยู่ที่เรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับซึ่งทีมข่าวของเราเองได้มีการไปเกาะติดนะครับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็ซีเกมด้วยนะครับซึ่งวอลเลย์บอลชายครับลงแข่งขันไป2นัดผลงานแม้ว่าจะดีนะครับแต่ในเรื่องของการจัดการแข่งขันนะครับก็มีเสียงจากนักกีฬานะครับว่ายิมเนเซียมที่ลงแข่งขันเนี่ยมีอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับแล้วก็มีผลต่อการเล่นด้วยนะครับไปติดตามรายงาน เรื่องนี้ได้นะครับ
วอลเลย์บอลเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับที่ชาวกัมพูชาให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเข้ามาชมการแข่งขันนะครับแม้ว่าจะไม่มีโปรแกรมแข่งขันก็ตามนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขายังต้องศึกษานะครับนั่นก็คือเรื่องของสนามแข่งขันครับ
จากกระแสดราม่าสนามกีฬาวอลเลย์บอลในซีเกม 2023 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ทั้งพื้นสนามที่อาจไม่ได้มาตรฐาน รวมทั้งกังวลว่าอาจไม่ติดแอร์ แต่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลกัมพูชาก็ผนึกกำลังทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง เบื้องหน้าอาจดูสวยและงดงาม แต่เบื้องหลังการจัดการยังไม่เข้าที่ และระบบยังไม่มีความแน่นอน เรื่องนอกสนามหากเป็นการแข่งขันนานาชาติที่จัดขึ้นโดย FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ช่างภาพสามารถถ่ายรูปได้ด้านข้างสนาม แต่ซีเกม 2023 ช่างภาพถูกจัดให้มาอยู่ด้านบน ในพื้นที่แออัด ส่วนเรื่องในสนามที่อินดอร์โอลิมปิกสเตเดียมเป็นสนามแบบเปิด อากาศจากด้านนอกเข้ามาด้านใน ต่อให้จะเปิดแอร์ แต่ด้วยสภาพอากาศประเทศกัมพูชา อุณหภูมิสูงถึง 37 องศาเซลเซียส ก็ทะลุเข้ามาในสนาม เป็นเพราะเจ้าภาพแก้ปัญหาด้วยการเอาผ้ามาปิดไว้เท่านั้นสรานจิตเจริญสุขมือเซตรุ่นเก่าวัย 35 ปี ติดทีมชาติไทยตั้งแต่ปี 2009 ยอมรับว่าอากาศในสนามแห่งนี้ร้อนมากกว่าสนามอื่นที่เคยไปแข่งขันจริงๆ
เป็นสนามที่สูงนะครับ ยิมสูงครับกว้างแล้วก็มันจะเป็นโรงยิมที่แบบเปิดนะครับ มันไม่มีแอร์นะครับ แต่ทีนี้เขาเอาพวกอุปกรณ์เนี่ยมันเสริมมาเปิดมาปิดเงี้ย แล้วมันจะมีอยู่ช่วงตรงกลางครับ มันเป็นช่องหลังคาครับนั่นแหละมันจะเป็นเหมือนแบบ ลมความร้อนเข้าครับ มันจะมีแบบไม่สม่ำเสมอกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ร้อน ร้อนมากกว่านิดหน่อยครับ แต่ ไม่ถึงกับแย่มากครับ แต่ก็คือแบบถ้าเล่นไปเรื่อยๆครับ มันอาจจะเกิดตะคริวได้ครับ มันมีแบบร้อนมั่งหนาวมั่งร้อนมั่งหนาวมั่งสลับกันไปไงครับ เต็ม10ผมว่าน่าจะได้6-7เนี่ยครับประมาณ
ซีเกมครั้งนี้ถือเป็นหน้าเป็นตาของกัมพูชา แต่การแก้ปัญหาอาจดูไม่มืออาชีพ ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่กัมพูชาต้องนำไปแก้ไข หากมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดศึกลูกยางนานาชาติ รายการใหญ่ในอนาคต ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุล รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา